อยู่กับการเล่นภาค3ภาคใหม่ครับ คลิปนี้จะไม่ค่อย ยาวสักเท่าไหร่เพราะว่าผมขี้เกียจทำยาวมา ขโมยเฮ้ยนู่นนู่นนู่นหนีดีกว่างาน ครับ เกมนี้ก็คือ หนึ่งภาค2นั่นแหละแต่แค่ภาค3มันมีอะไรเยอะกว่ามากมายเลยตั้งแต่ตรงนู้น โอ้ยอย่า ขอบคุณนะเจ้าแมวน้อย แล้วก็จะมีพวกนี้ด้วยสกลีเมเก ผมวิ่งได้500 เมตรแล้วอ่ะ เอาของต่อ Speed Demon Speed Demon นี่หลบได้อีกที่เลย ขึ้นดีกว่า อุ๊ยอะไร เอา Speed Demon คูณ2อุ้ย เร็วกว่าเดิมอีกโหโหโห กระโดด เลี้ยวเลี้ยวเลี้ยวอีกทาง อุ้ยอย่าอย่าเอ้ยนี่นี่นี่ฝีมือขั้นเทพของผมที่เคยเล่น Subway Surfers งงคนละท่าเลย เอ้ย เนี่ยนี่นะเอ้ย
เตรียมของยังลูก
แพ้ก่อน เขาสับเลย นี่ก็คือประมาณนี้แหละสำหรับเกมแต่มันมีสิ่งหนึ่งที่แปลกไปจากเกมที่ ไอ้ภาคอื่นๆโอเคตัวละครนี้ก็ไม่ได้แปะนะ แต่อัปเกรดด้วย ว้าว ก็มี quest มีอะไรมากมายมีเยอะมากเลย กว่าอีกอะ นั่นแหละ ดูได้เลย แมวนี่มันไม่เคยมีอยู่ในเกมครับภาพมันเป็น AI ด้วยโอ้โห แต่อย่างนั้นก็ทำค่ายแต่กับเกมก็ไม่ได้คุณภาพแย่ขนาดนั้นแต่ทำไมผมรู้สึกว่าภาพมันแตกๆช่างมัน มาเดี๋ยวผมจะเล่นอีกรอบให้ดูครับว่าแตกต่างยังไง แต่ตัวละครที่อยู่ข้างหลังผมมันไม่ใช่ลิงครับ แต่เกมมันก็ยังเป็นเกมใหม่อ่ะผมมันน่าจะมาเมื่อไม่กี่วันนี้นี่เองนี่แหละ ก็เลยรู้เลย
เฮ้ยพูดกันทำไมที่มันเกมเก่าโว้ย
พี่ตัวประกอบมาจากไหนเนี่ย
ตัวประกอบเองอะแหละ
พี่นั่นแหละเป็นตัวประกอบ
เองอัดคลิปเรื่องไง
โอเคได้ชองชีวิตมาแล้วครับเมื่อกี้มีตัวประกอบมาช่วยทำด้วยครับ
ประกอบ
ก็ไม่เป็นไร โอเคเก็บเหรียญ
ข้าบอกอ๋อที่เป็นตัวประกอบจริง
ก็เพราะเราไม่ได้เจอกันบ่อยไง
ไอ้นี่
warp ดีกว่าไม่ใช่ warp นี่มันกระโดดอุ้ย
ไอ้เหี้ยเลือดข้าจะเหลือตัวประกอบแล้วเหรอ
อุ้ยอ่ะ นี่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 โอ้ยจ้ะ ดูดหมดดูดหมดไม่สนโลก อะไรอุ้ยอุ้ย จับของ extra jump หรือกันนะ โอเค ให้ทำท่าแปลกๆโอ้ยแม่เหล็กเอ้ย นี่นี่นี่โอ้ยนี่ค่าหมดแถมยังได้เงินคูณ2มาอีก โอ้ยเจ็บเจ็บเจ็บจุงเจ็บจุง ปีเดมอนสี เอ้ย เอ้ยเอ้ยเฮ้ย ลบลบลบ เจ็บตัวเลย เออ เออเออเอ้ย
นี่อัปเดตแล้วเหรอเนี่ย
คอยดีแลคท
หรือีว่าเราอัปเดต
ฟ เอ้ยเอ้ยอย่าอย่าอย่ากระเด้ง เอ้ยอย่าอย่าเอ้ยเอ้ยอย่าอย่าอย่า เอ้ยเอ้ยเอ้ยเสียหนึ่งชีวิต เอ้ยยังเอ้ยลิงก็ไล่ตามไม่หยุดไม่สิอุลังอุตังเออเออเออ จมน้ำ สามารถได้ตั้งนานไม่เป็นไร จากที่เรารีวิวเกมเสร็จครับ
ทำไมมันโดนเตะตลอดวะ
น่าจะผ่านไป5 นาทีแล้วแหละ หรือไม่นี่ครับ level up ได้ของใหม่ๆมาด้วย แต่ตอนนี้เราก็ยังมีแค่ธาตุกับ ของพิเศษครับ เราจะมีโอกาสได้ธาตุตัวใหม่ นะอ้าวไม่มีธาตุตัวใหม่แล้วโอ้ สอบจุลุง เอา quest
ต้อง เตะนู่น
มี quest มาใหม่ด้วยอะไรเนี่ย เคมไม่
อยากไปนู่น
อีเวนต์
เออ
โอ้มันมีอีเวนต์ด้วยเหรอ
เดี๋ยวขับไปเรื่องไง
ส่วน shop นี้ต้องเลเวล4ก่อน
ลายเลยลาย ถึงโดนเตะตลอด
โอเคเกมมันก็น่าจะมีอยู่ประมาณนี้นี่แหละครับ
ขนาดภาษาไม่ โดนเตะตอนภาพสี่โอ้ยยาวๆไอ้นี่
ก็ ไม่ได้มีเยอะ <coughs> แต่ไอ้นี่มันตกใจทำไม
ขี่ขี่ขี่แบบนี้
ยังไงเราก็ไม่ตายหรอกถ้าเราไม่ได้ขโมยแบบนี้ <coughs> อยู่ใกล้ๆแล้วมันน่าขโมยใช่ไหม โอเค
ข้าเลย
เดี๋ยวต้องเอา luck ด้วย lucky speed
เอ อ
ไม่สิ lucky heart ที่ทำให้เรานั้นเลือดเพิ่มครับ เฮ้ยมันอยู่ข้างหน้ามันอยู่ข้างหน้า ไม่เก็บโอ้ เอา Speed Demon ดีกว่า โอ้ยโอ้ย speed นรก speed นรก โอ้ยอย่าอย่าโอ้ย เยอะจัดเยอะจัดเลย เนี่ยฮะเอ้ย ตายครับ นี่แหละ แค่นี้ ไม่มีอะไรครับ เอ๊ะ ว่าไปไหนวะโอ้โฆษณา โอเคขอบคุณครับที่ดูคลิปผม ส่วนเกมหน้าก็คือเกมที่คุณเห็นอยู่นี่นี่แหละครับ จะกลายเป็นเกมที่ผมนั้นจะทำในคลิปถัดไป โอเค โอเค แค่นี้แหละบ๊ายบาย
อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะครับ